สวัสดีครับ Safari4x4 Thailand นะครับ วันนี้มาคุยกันเรื่องรถต่อนะฮะคุยเรื่องรถกับเฮีย ตอนนี้มีข่าวนะครับ อัปเดตความคืบหน้าเกี่ยวกับโครงการ SUV นะครับหรือว่า PPV ราคาต้นทุนต่ำนะครับ ราคาที่ใช้ ต้นทุนที่ต่ำลงเพื่อที่จะให้คนได้มีโอกาสเข้าถึงรถ SUV หรือว่าบ้านเราเรียก PPV นั่นแหละนะครับของแบรนด์ Toyota สามารถเข้าถึงได้ง่าย โดยใช้พื้นฐานมาจากตัว Toyota Hilux Champ นะครับ ข่าวนี้นะครับก็เรียกว่า มีออกมาเป็นระยะระยะนะฮะ แล้วตอนนี้เนี่ยตัว Hilux Champ เนี่ย ขายดิบขายดีเนาะในบ้านเราเมืองไทยเราแล้วก็เริ่มไป เปิดตัวกันแล้วที่ฟิลิปปินส์ ใช้ชื่อรุ่นว่า Toyota Hilux Tamaraw นะครับ แล้วอีกประเทศหนึ่งก็คือตัว เจ้า Toyota Hilux ที่จะไปเปิดตัวในประเทศอินโดนีเซียนะครับ อินโดนีเซียเนี่ยใช้ชื่อว่าตัว Hilux Langka นะครับตัวนี้ก็เรียกว่า body เดียวกันนะครับว่า เมืองไทยเราเนี่ยมีแชมป์ ฟิลิปปินส์มีทามาลอ แล้วก็ตัว ประเทศอินโดนีเซียเขาเองมีชื่อว่า ลังกานะครับแต่ว่าเป็น body เดียวกัน สิ่งที่แตกต่างกันก็คือ เมืองไทยเราเนี่ยขับพวงมาลัยด้านขวานะฮะฟิลิปปินส์ขับด้านซ้ายนะครับ ส่วนตัวเจ้าตัว เครื่องยนต์เองเนี่ยสำหรับรถรุ่นนี้เนี่ยเมืองไทยเราเนี่ยจะมีเครื่องยนต์อยู่3ตัวนะครับก็คือตัวเจ้า เครื่องยนต์เบนซิน 2.0 นะครับเป็นเกียร์ manual เกียร์กระปุก แล้วก็เครื่องยนต์เบนซิน เกียร์ออโต้ 2.7 นะครับ 2,700 ซีซี แล้วอีกตัวหนึ่งที่ขายดีในเมืองไทยเราก็คือเครื่องยนต์ดีเซล 2.4 นะครับดีเซลมีทั้งออโต้แล้วก็ manual นะฮะ เรื่องของไซส์ของกระบะเนี่ยก็มีอยู่ทั้งหมดอยู่2ไซส์บ้านเราก็คือตัวเจ้า Long Wheelbase นะครับกระบะช่วงยาวแล้วก็มี Short Wheelbase กระบะช่วงสั้นนะแต่ตอนนี้ข่าวอย่างที่บอกว่าจะมีตัว Super Short Wheelbase นะครับ ก็คือ ฐานล้อที่สั้นกว่า short wheelbase ปกตินะฮะ ทาง ซาฟารีเราเองเนี่ยเรามีการเอาตัวเจ้า short wheelbase เนี่ยมาตัดด้านท้ายให้สั้นลงมา เราเรียกมันว่า super short wheelbase มาแต่จริงๆแล้วเนี่ยฐานล้อเนี่ยมันเท่าเดิมนะครับแต่แค่เรียกเฉยๆนะจริงๆ ถามว่า super short wheelbase ที่เราเรียกเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ถูกต้องนักหรอกแต่ว่าก็เรียกไปให้มันรู้ว่า มันสั้นกว่าช่วงสั้นธรรมดา ทีนี้ทาง Toyota เองเนี่ยก็มี แผนการที่จะนำเจ้า ตัว Hilux Champ เนี่ย มาทำการ ดัดแปลง เอามาใช้ ทำรถ SUV ที่เราก็คิดว่าน่าจะเอาตัว Short Wheelbase เนี่ยที่มีอยู่เนี่ยเอามาทำการ ดัดแปลงเป็น SUV นะครับ แต่ข่าวที่มาเนี่ยก็คือว่า Super Short Wheelbase เนี่ยจะออกมาแล้วผมเข้าใจเอาเองนะครับว่า น่าจะเป็นการเอาพื้นฐานจากตัว Super Short Wheelbase เนี่ยมาทำเป็น SUV อันนี้ทำให้มีลุ้น เพราะว่าตอนนี้ที่อินโดเนี่ยได้ทำการเปิดตัวนะครับรถ SUV พื้นฐาน Hilux Champ นะ ที่อินโดเนี่ย ใช้พื้นฐานจาก Short Wheelbase นะครับแชมป์เนี่ยเอามาทำเป็น SUV จากภาพที่สื่อสารกันออกมาเยอะแยะนะครับในช่วงนี้เนี่ย เจ้าตัวลังก้าตัวที่ทำการดัดแปลงเนี่ย เห็นว่า รูปทรงของมันเนี่ยออกมาเนี่ยก็เป็นเหลี่ยมๆด้านหน้าเนี่ยแทบจะเรียกได้ว่ายกแชมป์มาทั้งอันเลยนะครับ ยกแชมป์มาทั้งอันเลยแล้วก็ต่อด้านท้ายออกไป ให้มีตัวหลังคานะครับดัดแปลงมีหลังคา แล้วก็มีประตูด้วยรถเนี่ยดูจากรูปภาพแล้วเนี่ยนะครับสเปคเนี่ยมันยังไม่มีอะไรมากมาย ที่อินโดนีเซียเนี่ยก็จะมีเป็นลักษณะของรถ5ประตูนะครับประตูหน้าก็ปกติอยู่แล้วล่ะ ซ้ายขวาแล้วก็มีประตูหลังซ้ายขวานะครับสำหรับผู้โดยสารแล้วก็มีฝาท้ายเปิดขึ้นไปเป็นบานเดียวถ้าดูจากรูปทรงนะครับ แต่ที่สำคัญที่สุดของมันก็คือว่า รูปทรงที่ได้เผยโฉมกันออกมาแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับ ไม่เข้าตานะ แล้วในความรู้สึกของผมเนี่ยผมว่ามัน ดูค่อนข้างที่จะย้อนยุคนะครับ ลำวงย้อนยุคไปหน่อยนะครับ เหมือนนึกถึงสมัยก่อนน่ะจะเป็นรถรุ่นยุคปี 80 90 นะครับเช่นพวก ตระกูลรถกระบะทั่วไปเนี่ยที่เป็นช่วงยาวหรือว่ารถแคปก็แล้วแต่เนี่ย แล้วเอาหลังคาไฟเบอร์มาครอบเข้าไปนะครับแล้วก็มีการดัดแปลงเจาะทะลุ สมัยก่อนเราก็จะเห็นหลายๆบริษัททำการดัดแปลงกันเช่น ไทยลุ่งยูเนียนคาร์นะครับสีเทพไทยอะไรพวกนี้เขาจะทำการดัดแปลงรถพวกนี้ รูปทรงของมันเนี่ยตัว Toyota Hilux ตัวนี้เนี่ยที่ทำออกมาเป็น SUV เนี่ยทำให้นึกถึงนะครับสมัยนั้นเลยทีเดียวนะครับ ถามว่ารูปทรงเนี่ยแบบนี้เนี่ย ถ้ามันมาอย่างนี้จริงเนี่ยเราจะตกแต่งให้มันสวยงามดุดันได้ไหม สำหรับส่วนตัวผมนะ ผมก็บอกว่าได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรรถรุ่นนี้ในอนาคตถ้าเกิดว่าเขาออกมาแล้วไปซื้อมาเนี่ยแล้วเอามาทำการตกแต่งเนี่ย ผมว่า ก็ทำได้อยู่ไม่ใช่ทำไม่ได้นะครับ แล้วก็อาจจะสวยดุดันในระดับหนึ่งนะฮะแต่เพียงแต่ว่าในความคาดหวังเนี่ยส่วนตัวก็เป็นคนเล่นรถอยู่ ว่า หมายมั่นปั้นมือว่าถ้ามันออกมาเนี่ยเอาแน่นอนนะครับเอาแน่นอนแต่ดูจากรูปทรงอันเนี้ยก็คงคิดว่าขอคิดดูก่อน เพราะว่า มันก็เรียกว่าย้อนยุคเกินไปนะครับ ไอตัว Hilux Champ เนี่ย เฉพาะหัวมันเนี่ยนะครับเป็น single cab เนี่ยหัวมันอย่างเดียวเนี่ยหน้าตามันเนี่ยก็ดูเท่ดีนะครับดูดุดันอยู่เพราะว่า มันไปละม้ายคล้ายคลึงกับตัวเจ้า Land Cruiser LC70 อย่างที่เรารู้ดีกันอยู่ ภายในก็เรียกว่า คล้ายกันนะครับคล้ายกันมีอารมณ์ความรู้สึกเนี่ยมาจากตัว Land Cruiser 70 นี่แหละ แต่พอมาเป็นตัว SUV นะครับ โดยเอาหัวแล้วก็พื้นฐานจากตัว Hilux Champ เนี่ย Short Wheelbase เนี่ย มา ต่อเติมให้ออกมาเป็นตัว SUV ด้านหลังเนี่ย ส่วนตัวผมคิดว่ามันไม่ค่อยลงตัวนะ แล้วก็เทอะทะ คาดหวังไว้ว่าอย่างนี้นะครับว่า รถที่ขายใน กลุ่มอย่างฟิลิปปินส์อินโดนีเซียก็ดีนะครับอย่างฟิลิปปินส์เนี่ย ถ้าเป็นตัวทามาลอเนี่ย ย้อนกลับไปถึง ยุคก่อนหน้านี้นะครับตัว Hilux Tamaraw เขามีมาอยู่แล้วนะครับ เขาไม่ได้ว่าเพิ่งมามีตอนที่มันเป็นทรงแชมป์แบบบ้านเราทามาลอตัวก่อนหน้านี้เนี่ย รูปทรงจะเป็นเหลี่ยมๆพอมาเป็นรุ่นนี้เนี่ยมันก็สวยขึ้น มันมีการพัฒนาขึ้นไง นะครับแล้วก็ ตอนนี้ทางอินโดนีเซียเองที่ออกมาเป็นลักษณะตัว ลังก้าตัวนี้เนี่ยเป็น SUV เนี่ยนะครับมันก็เรียกได้ว่าอาจจะสวยขึ้นมาจากเดิมจากเมื่อก่อนอยู่ละ แต่ถ้าเป็นตลาดในเมืองไทยเราเนี่ยผมคิดว่ากระแสการตอบรับคิดเอาเองนะส่วนตัวนะครับเป็นความคิดส่วนตัวว่ากระแสการตอบรับมันอาจจะไม่ได้รุนแรงเหมือนกับตัวเจ้า Hilux Champ เพราะอันที่1 Hilux Champ เนี่ยมันเป็นรถกระบะนะครับอันที่2เนี่ยถ้าออกมาเป็นรูปทรงแบบนี้เนี่ยคนที่คาดหวังนะครับว่า ตัว SUV พื้นฐาน ต้นทุนไม่แพงเนี่ยของ Toyota เนี่ย จะออกมาอาจจะไม่ใช่รูปทรงแบบนี้ ที่ผ่านมาเราก็พูดคุยกันเยอะนะครับว่ามันจะออกมาเป็นรูปทรงแบบไหนเราก็คิดกันไปต่างๆนานาจินตนาการไปว่ามันจะเป็นเหมือนมินิแลนด์ครูเซอร์นะครับเป็นแบบ hopper เป็นแบบอะไรต่อมีอะไร รูปทรงหลายๆรูปทรงนะครับที่เรา ได้สื่อสารผ่าน ทางช่องทางโซเชียลต่างๆของเรา มันมีรูปทรงที่สวยงามนะครับ มันมีรูปทรงที่ดูทันสมัย มันมีรูปทรงที่เฮ้ยน่าใช้งาน ซึ่งสิ่งแบบนี้เนี่ย มันไม่ใช่เป็นสิ่งที่ยากอะไร คนเรานะ ผมบอกได้เลยว่าสังคมเราเนี่ยเราก็มองในเรื่องของ ความสวยงามเนี่ยเป็นหลักเราอยู่ในโลกของ ความ งามเนี่ยมาก่อนนะครับ เราต้องยอมรับนะเราไม่ต้องไปโลกสวยอะเราคิดว่าเฮ้ยรถคันหนึ่งเนี่ยการขับเนี่ยถามว่า toyota เนี่ยขับดีไหม ไม่ต้องหลอกตัวเองนะครับมันมีรถยี่ห้อที่ขับดีกว่า toyota ก็มี ไม่ใช่ไม่มีแต่ทำไมเราถึงเลือกใช้รถยี่ห้อ toyota นะครับวันนี้เราพูดถึงรถรุ่นนี้ของ toyota เราก็พูดถึง toyota มีรถที่ขับดีกว่านี้แต่คนมีกลุ่มหนึ่งที่ก็ มีคนกลุ่มหนึ่งที่ ชอบนะครับ รถ toyota ไม่ได้ว่ามันขับดีหรือมีเทคโนโลยีอะไรเยอะแยะมากมายนะข้อนี้เป็นข้อด้อยอยู่แล้ว นะครับเรื่องการขับขี่เรื่องเทคโนโลยีต่างๆเนี่ย ถือว่าใช้ได้แต่มันก็จะมีแบรนด์ที่ ใช้งานได้ดีขับดีกว่านี้เทคโนโลยีดีกว่าแต่ก็ยังมีคนกลุ่มที่เลือกใช้ toyota อยู่เพราะอะไร เพราะว่ามันเป็น รถที่เรียกว่า ไปไหนมาไหนมันไว้ใจได้โอกาสที่จะเสียกลางทางเนี่ยมันก็มีโอกาส น้อยใช้คำนี้นะน้อยกว่าหลายๆแบรนด์นะครับไม่ใช่ไม่เสียนะ อาจจะน้อยกว่าหลายแบรนด์นะครับ แล้วยิ่งพูดถึงสายลุยเนี่ยเข้ารกเข้าพงเข้าป่าเข้าดอยขึ้นเขาเนี่ยไว้ใจได้นะครับ โอกาสไป จอดเสียเนี่ยในป่าเนี่ยมันมีโอกาสน้อยนะครับกว่ารุ่นอื่น แค่นั้นเอง แล้วเรื่องของรูปทรงเนี่ยเป็นยังไงนะครับทุกวันนี้เนี่ยถามว่าแบรนด์บางแบรนด์เนี่ยรถยนต์แบรนด์บางแบรนด์นะครับทำไมขายดิบขายดีก็เพราะว่าอันที่หนึ่ง นะครับรูปทรงเนี่ยมันมาก่อน เราอยู่ในโลกของความเป็นจริงที่เราสนใจสิ่งห่อหุ้ม สนใจภายนอกของมันมากกว่าสิ่งที่อยู่ภายใน นะครับ สวยงามภายนอกสวยงามภายในมีเทคโนโลยีเราพอใจแล้ว แบรนด์บางแบรนด์ก็เลยขยับขึ้นมานะครับ ขยับขึ้นมาเรื่องของยอดขายเรื่องของ การใช้งานของคนก็ชอบใจถูกใจทั้งที่ บางครั้งนะครับก็สร้างปัญหาให้กับผู้ใช้ไม่น้อย ผู้ใช้ก็ ไม่ย่อท้อนะครับ เสียก็ขายไปซื้อใหม่ แต่บางคนก็บอกว่าเฮ้ยแอนตี้เลยเนี่ยใช้ไม่ได้ กลับมาใช้แบรนด์นี้ใหม่ถึงแม้รูปทรงไม่สวยแต่ สมรรถนะไว้ใจได้ อะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่า จะว่าอย่างนี้นะครับว่า รูปทรงภายนอกเนี่ยผมคิดว่ามันไม่มีใครที่ ไม่สามารถทำให้มันสวยได้ นะครับตอนนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่า เรื่องของยานยนต์นะครับ อย่างที่เรารู้ทุกคนรู้หมดแล้ว รถจากจีนเนี่ยได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะ อันดับหนึ่งเนี่ย คุณคิดว่าอะไร ไม่ใช่ราคามันไม่แพงอย่างเดียวนะรูปทรงมันสวยด้วยอ่ะ แล้วตอนนี้มันก็จะสวยขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ รถซุปเปอร์คาร์เนี่ยนะ ราคาเป็นหลัก10ล้านขึ้น20ล้านขึ้น อีกไม่นานเราก็จะเห็นรถซุปเปอร์คาร์ราคาสักล้าน2ล้านในรูปทรงของมันนะ ที่มาจากฝั่งประเทศจีนเราได้ขับแน่ ขับรูปทรงของมันนะ ซึ่งพอแล้ว มันจะมีสักกี่คนนะครับขับซุปเปอร์คาร์แท้ๆราคา 20-30 ล้าน นะครับด้วยสมรรถนะความเร็วสูงแต่สมมุติว่าสมรรถนะความเร็วมันไม่ต้องสูงมากแต่มันก็ต้อง100กว่าแตะ200อย่างเงี้ย แต่รูปทรงสวย ราคาไม่ล้านกว่า2ล้านเนี่ย มันจะเป็นยังไง ผมว่าสนุกนะ กลับมาถึงไอ้ตัวเจ้าตัว SUV จากตัว Hilux เนี่ย ที่ว่าดัดแปลงมาแล้วเป็น SUV เนี่ย จาก ประเทศอินโดนีเซียตัวลังกาตัวนี้ส่วนตัวผมก็คิดว่ามันน่าจะทำได้สวยกว่านี้ มันไม่จำเป็นต้องเอาหัวทั้งหัวของ Hilux Champ มานะ คุณเอาหัวมาก็ได้ คุณเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตาหน่อยได้ไหมอ่ะ ขับมาอย่างเงี้ยขับวิ่งเข้ามาอย่างเงี้ยสองคันคันหนึ่งแชมป์คันหนึ่ง SUV เนี่ยดูไม่ออกอ่ะแยกไม่ออกก็นึกว่าแชมป์สองคันวิ่งมาไม่ใช่ อย่างน้อยให้มันเหมือนกับ Revo กับ Fortuner อย่างนี้ได้ไหม อันนี้คือหน้าแชมป์มาเลยพอผ่านไปถึงจะรู้อ๋อนี่มันเป็นรถกระบะอ๋อนี่มันรถ SUV มันต้องมีความแตกต่าง ต้นทุนเนี่ยมันไม่น่าจะเพิ่มเยอะนะ ผมว่านะ อันนี้คือเป็นสิ่งที่คาดหวังไว้ว่าตลาด ตัวนี้เนี่ยในเมืองไทยเอง Toyota คงไม่คิดว่าจะเอา ลักษณะของตัว SUV เหมือนกับที่อินโดเปิดตัวเนี่ยมาขายก็หวังลึกๆไว้เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยตอนนี้เขากำลังจะทำ super short wheelbase ฐานล้อก็ต้องสั้นกว่า ของอินโดอยู่แล้วนะครับ ถ้าฐานล้อสั้นกว่ารูปทรงก็อาจจะไม่เหมือนอันนี้ก็ลุ้นกันนะครับอันนี้ก็ลุ้นกัน สำหรับ เรื่องของ การอัปเดตเรื่องของ SUV ต้นทุนต่ำจากตัว Toyota เราก็คงต้องรอดูกันต่อไปนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาต่อกันอีกนิดนึงสำหรับรถแต่งสวยนะครับจากสำนักซาฟารีก็เป็นตัว Hilux Champ เช่นเดิมเพราะว่ารถแชมป์เนี่ยเข้ามากันเยอะนะครับสำหรับคันนี้เป็นรถ Hilux Champ ของลูกค้าชาวต่างชาตินะครับขับรถมาจากภูเก็ตกันเลยนะครับเพราะว่าศึกษาหาข้อมูลมาแล้วนะครับว่าต้องมาทำที่นี่นะครับก็ ตรงดิ่งมาจากภูเก็ตเลยแล้วก็เอามาทำที่นี่ใช้เวลาเพียงแค่ไม่ถึงวันนะครับสำหรับรถคันนี้เป็นตัวเจ้า Hilux Champ ช่วงสั้น short wheelbase เครื่อง 2.4 ดีเซลออโต้ป้ายแดงเลยนะครับก็เพิ่งออกรถมาได้ไม่กี่วันเนี่ยนะครับแล้วก็ ใช้งานนิดหน่อยแล้วก็วิ่งตรงดิ่งมาที่สำนักซาฟารีเลยคันนี้เนี่ยครับยกสูงพื้นๆเลย2นิ้ว เซ็ตช่วงล่างนะครับเป็นช่วงล่างของคาร์แมนเต็มชุดเลยแล้วก็ชุดยกเป็นชุดยกของซาฟารีนะครับ ล้อแม็กซ์เป็นล้อของ Evo Sport นะครับตัวนี้ขอบ16สีเทา คล้ายๆตัวรถเลยสวยงามลงตัว ยางเนี่ยก็เป็นยาง All Terrain 245 70 16 นะครับตัวนี้ก็เรียกว่าความสูงเนี่ยกำลังดีเป็น step เริ่มต้นของการยกสูงสำหรับเจ้าตัว Hilux Champ จากสำนักซาฟารีนะครับแล้วก็มีเปลี่ยนกันชนหน้าใหญ่เป็นของ TWI นะครับก็เรียกว่าสวยงามดุดัน แต่คันนี้เนี่ยนะครับก็เห็นลูกค้าบอกว่า ใช้งานช่วงปีใหม่ก่อนแบบนี้นะครับแล้วหลังปีใหม่อาจจะมาอัปเกรดโอ้โหผมก็ยอมใจลูกค้าจริงขับไปขับมาเป็นว่าเล่นเหมือนกับเขาเป็นคนที่เล่นรถอยู่แล้วนะครับแล้วก็ศึกษาก็ลูกค้าก็รับรถกลับไปแล้วแล้วก็กลับไปถึงภูเก็ตไปที่เรียบร้อยแล้วก็มีคอมเมนต์มาให้เราชื่นใจด้วยนะครับสำหรับลูกค้าท่านนี้ก็เรียกว่า happy กันเลยทีเดียวกับช่วงล่างแล้วก็รถที่สำนักซาฟารีได้เซตกันออกไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีกันเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการอัปเดตข่าวสารแล้วก็เรื่องของข่าวสาร แวดวงของรถกระบะรถ SUV ที่มีเข้ามาอยู่ทุกๆอาทิตย์นะครับแล้วก็มีข้อมูลอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการอัปเดตรถกระบะรุ่นใหม่ SUV รุ่นใหม่เราก็พยายามจะมาอัปเดตให้ฟังในทุกๆคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ Safari4x4 Thailand ขอลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ